สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำบายดีกันเนาะค่ะเนาะทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะชาวไทยชาวลาวชาวไทยที่ทำงานต่างประเทศหรือว่าอาศัยอยู่ต่างประเทศที่นอกประเทศไทยของเฮาเนาะค่ะเนาะสำบายดีกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มิสโมก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานค่ะมิสโมก็วันหยุดของมิสโมคือเก่าเนาะค่ะเนาะก็เป็นเมนูวันหยุดมื้อนี้มิสโมกำลังนอนตื่นขึ้นเนาะค่ะเนาะก็เลยเออ ว่ามาชวนท่านผู้ชมกินอาหารที่แบบแซ่บๆรสจัดๆเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็เลยมีเมนูปิ้งขึ้นมาตามไอเดียเนาะค่ะมิสโมก็เลยสิพาเพื่อนๆมากินยำหมกม่วงค่ะยำหมกม่วงใส่กุ้งสดจ้ะมาค่ะมากินกับมิสโมมิสโมสิพาไปกินเนาะค่ะเนาะ มาเลยค่ะมิสโมก็สิมาเฮ็ดให้เพื่อนๆได้เห็นเลยเนาะค่ะเห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ บกม่วง บกม่วงอยู่นี่มันก็บ่แม่นบกม่วงไทยแลนด์ของเฮาเนาะค่ะเนาะมันก็ อมเปรี้ยวอมหวานค่ะแต่ว่ามิสโมมักรสชาตินี่จ้ะคือว่าเขาบ่ส้มแฮงแล้วก็ บ่หวานแฮงเนาะจ้ะเนาะอมเปรี้ยวอมหวานถ้าเกิดเฮาเอามาเฮ็ดกับข้าวนี่รสชาติสิต่อยๆคือแบบเฮาลืมน้ำตาลไปเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมิสโมสิชิมให้เบิ่งจ้ะ ชิมให้ดูก่อนชิ้นแรกนะคะ อืม บ่ บ่หวานบ่เปรี้ยวเนาะค่ะ มาจ้ะ มิสโมสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ ยกยอดตัวนี้ออกมาก่อน วางไว้ข้างล่างก่อนจ้ะเพราะว่า มิสโมสิ เฮ็ดยำบักม่วงไปพร้อมกับท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะอันนี้มิสโมก็ใส่ celery จ้ะใส่อ่ำ อืมขึ้นช่ายบ้านเฮาจ้ะมิสโมปลูกเองค่ะใส่ขึ้นช่ายแล้วก็ แล้วก็มีอ่ำหอมแดงจ้ะหอมแขกของเฮา แล้วก็บักม่วงค่ะมิสโมเอามาผสมกันก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมิสโมขออนุญาตใส่ซอสค่ะซอสนี่มิสโมตำไว้นะจ๊ะ ตำแล้วก็แรปไว้ โอเค รสชาติก็จะจัดจ้านไปน้อยนึงนะจ๊ะซอสของมิสโม อืม ใส่ซอสจ้ะ แล้วก็ นี่จ้ะสิเป็นตัวเอกของมิสโมนะคะเนาะคือกุ้งจ้ะ เดี๋ยวมิสโมจะคนให้ฟัง กุ้งมิสโมก็ได้ล้างโซดาแล้วจ้ะล้างโซดาแล้วก็ สะเด็ดน้ำเขาแล้วนะจ๊ะเนาะ โอเค มิสโมขออนุญาตคนก่อนจ้ะเนาะเห็นอยู่นะคะเนาะ รสจัดจ้านจ้ะแซ่บๆมาแซ่บกับมิสโมค่ะเมนูนอนตื่นขึ้นเนาะจ้ะเนาะ มิสโมก็จะขอใส่น้ำปลาน้อยนึงค่ะ มิสโมคิดว่า เราสิเพิ่มน้ำปลาน้อยนึงจ้ะ โอเค เก็บไว้นิดน้อยนึงค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ มา มาแซ่บๆกับมิสโมค่ะ กินยำบักม่วงจ้ามิสโมนอนตื่นขึ้นเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เคอร์ฟิวไปไสบ่ได้จากฝรั่งเศส ปิดประเทศจ้าหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะนะร้านค้าร้านขายร้านอาหารผับบาร์ปิดหมดจ้าร้านอาหารเปิดได้แต่ take away ค่ะ คือ take away คือว่าซื้อกลับบ้านจ้าสิเฮาสินั่งรวมตัวกันบ่ได้ค่ะกินอยู่ร้านอาหารแล้วก็กฎหมายใหม่ก็ออกมาย่างนอกบ้านได้บ่เกินหนึ่งกิโลจ้าก็ดีกว่าครั้งที่แล้วอยู่ครั้งที่แล้วคือห้ามเด็ดขาดเลยจ้าห้ามออกนอกบ้าน ถ้าเกิดผู้ใดอยากออกนอกบ้านก็คือ ต้องมีใบขออนุญาตจ้ะคันบ่ผู้ใดบ่มีใบขออนุญาตออกจากบ้านเนาะค่ะเนาะเสียหนึ่งร้อยสามสิบห้ายูโรจ้ะมาจ้ะนี่จ้ะกุ้งของมิสโมเลี้ยงใส่เนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดงานจ้ามื้อนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆมากิน มาเด้อจ้ามากินกุ้ง กุ้งกับมิสโมจ้าบ่แม่นกุ้งแช่น้ำปลาเดะแต่ว่าก็ก้ำกึ่งกับกุ้งแช่น้ำปลาแหละจ้าก็เกือบๆกับกุ้งแช่น้ำปลาจ้าอันนี้มันเป็นกุ้งยำบักม่วงใส่กุ้งจ้ามาจ้ามามามาโอเคเกลี้ยงเลยจ้ากระดาษทิชชู่เมื่อกี้มิสโมยำบักม่วงไปแล้วจ้าเดี๋ยวเฮากะน้ำราดยำกุ้งเนาะจ้าเนาะอุ้ยนี่เผ็ดแบบเผ็ดถึงอกถึงใจจริงๆเลยนะคะเนาะเผ็ดแบบเผ็ดสุดยอดเลยนะคะพริกของมิสโมนี่โอเคมาค่ะ เริ่มกับมิสโมได้เลยเนาะค่ะเนาะมากินยำบักม่วงกับมิสโมจ้ายำบักม่วงกุ้งสดนะจ้าเนาะมามามาโอเคค่ะ เริ่มได้เลยค่ะมิสโมจะใส่มือนี่นะจ๊ะใส่มือของเขานี่นะจ๊ะมือของเรานี่เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ มาจ้ะเดี๋ยวชิมเอาชิ้นนี้ก็ได้จ้ะอืมยั่วๆจ้ะมามาเด้อค่ะเด้ออืมเผ็ดจุใจมากเลยค่ะ ขนาดคำแรกนี่นะคะเนาะมาจ้ามากินกับมิสมัวหมกม่วงพอดีๆเลยจ้ะอมเปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวมิสโมขยับ <laughs> ขยับขอหาท่านผู้ชมน้อยนึงจ้ะ ใบสะระแหน่งบ้านเฮาจ้ะ เดี๋ยวมิสโม ขยับกล้องมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันสิแซ่บขนาดใดเนาะค่ะเนาะมา มาจ้ะ มาแซ่บกับมิสโมจ้ะ มาจ้าท่านผู้ชมมาแซ่บกับมิสโม กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ข้างบนเป็นกุ้งแช่น้ำปลาข้างล่างเป็นยำมะม่วงค่ะ สองเมนูในหนึ่งเดียวจ้ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ฝรั่งเศสปิดโควิดจะรวม หนึ่งสัปดาห์แล้วจ้ะ ออกไปใส่มาใส่กันยากจ้ะเชื้อโรคมันหลาย ก็ใครจ้ะ กลุ่มที่ทำงานของมิสโมจนนายเพิ่นให้ระมัดระวังเนาะจ้ะเนาะ กะ บ่มีผู้ใดติดจ้ะ ปลอดจากเชื้อโควิดจ้ะ คือว่าเฮาบ่ออกไปไสไปเที่ยวไปหยังเลยเนาะจ้ะเนาะเฮาอยู่แต่บ้าน เห็ดก็อยากไปเก็บจ้ะแต่ว่ามันออกไปบ่ได้ ป่าเห็ดก็อยู่ไกลจ้ะ รัฐบาลให้ออกจากบ้านแค่กิโลเดียวนึง เขาก็ ปิดเบิ่งสนามเบิ่งก่อนเนาะจ้ะว่ารัฐบาลมาคงก็ประกาศว่าเบิ่งก่อนจักเดือนนึงเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดมันหยุดเชื้อได้ คนติดเชื้อลดลงเพิ่นก็สิปลดล็อกจ้ะ แต่ว่า ถ้าเกิดคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็อาจสิมีต่อเนื่องขึ้นไปจ้ะ ประชาชนประชากรมันใช้ชีวิตก็ลำบากจ้ะ ร้านค้าร้านขายผู้เพิ่นเปิดร้านอาหารไหมจ้ะเพิ่นต้องมาเฮ็ด à emporter à emporter ภาษาฝรั่งเศสก็คือว่า take away ซื้อกลับบ้านจ้ะ นั่งกินรวมกลุ่มบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มิสโมขออนุญาตใส่ซ้อนนะคะ บักม่วงมันลื่นจ้ะ มาจ้ะมาแซ่บกับมิสโม เมนูนอนตื่นขึ้นจ้ะ มิสโมก็กราบขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปของมิสโมเกิน สามถึงห้า นาทีเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังแรงใจให้มิสโมยอดของมิสโมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้สิห่างไกลจากความเป็นจริงแต่มิสโมก็สิสู้ต่อไปจ้ะ อืม เริ่มซีดแล้วค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานมิสโมไปไปซื้อของไปซื้อพวกกุ้งซื้อหยัง ยั่วม เมโทรจ้ะ กลับไปซื้อของอยู่เมโทรมาแล้วจ้ะเนาะ อืม กล้องบนนิ่งนะจ๊ะ ทางเมโทรอนุญาตให้เขาแค่สองคนเท่านั้นเนาะค่ะ เขาหลายคนบ่ได้จ้ะ ก่อนหน้านี้ครั้งที่แล้วล็อกดาวน์ครั้งที่แล้ว เขาซื้อของได้แค่คนเดียวค่ะห้ามเกาะกลุ่มห้ามจับกลุ่มถึงแม้สิเป็นพ่อแม่ลูกก็ตามห้ามห้ามเข้าไปพร้อมกันนะจ๊ะเนาะ มาเจอนี่ก็ดีแน่ เพิ่นให้เขากันเป็นกลุ่มอยู่จ้ะ สำหรับห้างปกติ ห้างธรรมดาแต่ว่าห้างเอื้ออำนวยความสะดวกสำหรับ สำหรับธุรกิจนำร้านค้านี่เพิ่นให้เขาแค่ผู้เดียวนะจ้ะเมโทร โอ้สองคนจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ กินไปคุยไปกับมิสโมจ้ะ มิสโมเปิดไปเบิ่งคลิปเพื่อนๆครอบครัวกลุ่ม YouTube เนาะจ้ะเนาะเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดมิสโมแล้วโอ้สะอ่อนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอยากไปเก็บเห็ดนำเพิ่น ก็เลือกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะที่ <laughs> สิมาอยู่ณจุดๆนี้เนาะจ้ะเนาะ รัฐบาลประกาศปิดก็ปิดนำเพิ่นเนาะค่ะ แต่ผู้ประกอบการอยู่นี่ ปิด ปิดร้านไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้อั่น พนักงานกินเงินคนว่างงานจ้ะ แล้วก็ร้านนี่เสียรายได้ รัฐบาลก็ให้หมื่นหนึ่งจ้ะหมื่นยูโรต่อเดือน ให้เป็น ให้เป็นแบบขวัญและกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ร้านของ คนรู้จักที่มิสโมรู้จักเนาะค่ะเนาะ พนักงาน ติดโควิด รัฐบาลก็เลยสั่งปิดจ้ะ ปิดถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะเนาะ รัฐบาลก็ให้หมื่นหนึ่งแล้วก็ให้พนักงานไปกิน ไปกินเงินคนว่างงานจ้ะ ถามว่าดีบ่ได้เงินหมื่นหนึ่งก็ดีจ้ะ แต่ถ้าเกิดถามว่าคุ้มบ่ก็บ่คุ้มจ้ะ เพราะว่าเดือนหนึ่งร้านอาหารเขาสร้างรายได้ได้หลายหมื่นเนาะจ้ะ แต่เด็กน้อยเด็กเล็กอยู่นี่ก็ไปโรงเรียนได้ปกติจ้ะ เออ แซ่บมากเลยค่ะ มาเด้อ กินกับมิสโมคุยคุยเรื่องโควิดไปกับมิสโมจ้ะ บ่ได้เฮ็ดงานวันหยุดอ่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม มาจ้ะ ใกล้สิหมดแล้ว อุ้ยซืนค่ะ ส่วงนอนค่ะ มาเด้อ เห็นบ่จ้ะ อืม มิสโมเฮ็ดสำหรับหนึ่งที่จ้ะ หนึ่งที่นะที่นี้ที่ใหญ่ๆสำหรับมิสโมค่ะ เหมือนว่าค่ะมาลุ้นกัน อืมซีดแล้วค่ะ มิสโมเริ่มซีดแล้ว อืม อร่อยจนหยุดไม่ได้ค่ะ ตาเริ่มร้อยแล้ว คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บจ้ะบ่สะใจหรอก แต่ก็กราบขอโทษขออภัยกับท่านผู้ชมที่ท้องไส้บ่ดีเนาะจ้ะเนาะ ระมัดระวังแน่ด้วยค่ะในการกิน มิดโมก็รู้สึกว่าสิเป็นปกติแล้วจ้ะ อืม ตัวสุดท้ายแล้วจ้ะท่านผู้ชม โอ้โหย บ่อยากสิพากค่ะแซ่บแฮงแซ่บหลาย แซ่บจนหูอื้อเลยค่ะ โฟกัสบ่ อืม อันนี้เหลือแต่ซากแล้วจ้ะ สุดท้ายแล้วจ้ะ อืม หมดแล้วค่ะท่านผู้ชม แซ่บหลายค่ะ โอเคมิสโมก็จะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะค่ะมิสโมมาชวนท่านผู้ชมกิน ก้อยบักม่วงจ้ะยำบักม่วงใส่กุ้งสดนะจ้ะเนาะมิสโมก็ เผ็ดขึ้นใจค่ะเผ็ดจนตาลอยแล้วค่ะ มิสโมก็จะกราบขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเยซุยมิสโมน้ำนะคะ เพื่อยอดของมิสโมสิได้เพิ่มขึ้นนะคะความเป็นจริงความฝันของมิสโมที่ว่า สิได้พินกลับ มาเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ มิสโมต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ตาลอยแล้วค่ะ เผ็ดมาก บ๊ายบาย ไปเลยจ้า